วันนี้ไม่ค่อยเห็นปลาแล้วครับ ปลาไม่เลื้อยผ่านเลยครับ ปลาที่น้ำปิงเนี่ยครับโอ้โห ยิงยากนะครับไม่ใช่ยิงง่ายๆครับผม ปลามันไม่นิ่งเลยครับ มันไม่เหมือนยิงไอ้พวกที่ว่าอ่างน้ำขังไอ้ อ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้ครับอ่างไม่ใหญ่นะครับ ปลาธรรมชาติครับน้ำปิงมันยาวตลอดสายครับ จับทางยากครับผม มาบางทีก็ไม่นอนแดดนะครับไม่ขึ้นผิวน้ำต้องยิงใต้น้ำครับเหมือนปลากระสูบปลาอะไรพวกนี้มาเลื้อยอย่างไวครับ วันหนึ่งไม่ได้สักตัวก็ยังมีครับ บางวันก็ เจอตัวหน่อยก็ได้ 2-3 ตัวครับพวกผมไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าผม หายิงยากครับ น้ำปิงน้ำมันกว้างแม่น้ำมันใหญ่ครับปลามันกระจายปลามันเยอะก็จริงครับแต่ว่าปลามันกระจายครับ ปลามันอยู่น้ำลึกหมดครับ รอดูตัวครับไม่ค่อยเห็นนะครับ เป้ามาพยายามให้พลาดน้อยที่สุดครับพยายามจะเก็บภาพเก็บคลิปเป็นที่ระลึกไว้ครับ ลมด้วยครับโอ้โห หายากครับนานๆจะเห็นทีครับปลาตัวใหญ่จะขึ้นน้ำที่ลึกครับ มันเป็นปลาน้ำไหลครับ ปลาน้ำไหลตลอดสาย โอ้เอาปลาครับ ลงมาข้างล่างเลยครับ อย่างสูงครับ อยู่ข้างบน ดูข้างบนนะตัวเล็กครับโอ้ลงมาข้างล่างนี่ ใช้ได้แล้วครับไซส์ประมาณโลงได้ครับ โอ้ลูกดอกติดครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ โชคดีวันนี้ ได้เผาแล้ว นี่โดนอีกตัวครับ กำลังลงไปเอา โอ้ มายลาบ ปลาอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างครับเดี๋ยวก็ไปดูกันครับ ปลานิลปลานิล ครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ครับ น้ำกว้างใหญ่ครับ ครับ ช่วงเย็นๆ มาดักสะพานสูงอีกครับ ประมาณ 6 โมงครับ ยิงสะพานนะครับ โดนอีกตัวนะครับ ปลา เห็นครับ ยิงสองครั้งครับ สายยังไม่ได้พันเลย ตัวที่สามแล้วครับวันนี้ ครับ กำลังได้ครับ เดี๋ยวขึ้นมาพอดูไซส์ก่อนครับ ตอนเย็นๆ น้ำนิ่งครับ มาดักดูปลาชะโดมันจะเลื้อยผ่านสะพานหรือเปล่าครับ ไม่รู้อะ แต่ปลาอะไรมาก็ยิงหมดครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ ไซส์สวยๆ ครับ บนสะพานครับ ไส้แตกอีกตัวแล้วครับ นี่ครับ ไส้แตกอีกตัวแล้วครับ นี่ตัวที่กำลังตัวที่สามครับ นั่งดูชะโดแถวข้างๆ นี่ไม่เจอเลยครับวันนี้ แม่น้ำปิงนะครับ ยาวตลอดสาย ไส้แตกตัวหนึ่งครับ สามตัวครับวันนี้ ครับ